เงินก้อนใหญ่มหาศาลจากบ้านรถหรือโคตรพ่อโคตรแม่ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผู้ชม
สวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับคุณนิกครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตาและวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์
วาร์ปทะลุชะตา
2022 นี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราสองคนด้วยนะครับแต่ยังไงขออภัยในเรื่องคลิปเดือนมกรานะครับพอดีว่ามีเหตุการณ์ปรับเปลี่ยนการทำงานนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับของปีนี้ครับ
ทางช่อง YouTube โหราวาร์ปและเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์สำหรับผู้ที่ไม่รู้เวลาเกิดนะครับใช้สูตรมหาสัตตเลขเลข7ตัว4ฐานตั้งดาว21ภพ21เรื่องราวในชีวิตคุณนะครับ7ฐานบนก็คืออดีต7ฐานกลางเป็นปัจจุบัน7ฐานล่างเป็นอนาคตนะครับและเราสามารถขับเขาเรียกว่าขับหรือเดินดาวทั้งหมดในเลข7ตัวของคุณเนี่ยไปเป็นดวงโหราศาสตร์แบบมีลัคนาได้นะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ
ก็ inbox เพจโหราวาร์ปได้เลยนะครับ
เรื่องเด่นประจำเดือนนี้ของชาวราศีกันย์คือเงินก้อนใหญ่มหาศาลจากบ้านรถหรือโคตรพ่อโคตรแม่เงินก้อนใหญ่จากบ้านรถหรือโคตรพ่อโคตรแม่
ภาพรวม ก็ถือว่า
เพราะว่าคุณจะได้เงินดาวการเงินเป็นมหาจักรในภพพันธุไงมหาจักรแปลว่ามหาศาลเงินจำนวนมากได้เงินจากไหนล่ะได้จากพันธุพันธุมีอะไรบ้างล่ะบ้านที่ดินรถแล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่เครือญาติของคุณจะได้เงินจากการนี้
<laughs> คึกคักมาก คักมากแล้วก็ราศีกันเป็นราศีที่ช่องเราเนี่ยบอกว่าปีนี้จะปีที่ปาร์คที่สุด
ดวงดีเป็นอันดับหนึ่ง ตั้งแต่เมษายน65เป็นต้นไปแน่นอนนี่ใส่มงกุฎเดี๋ยวนี้
นี่ก็คือช่วงตั้งต้นเนี่ยช่วงต้นปีอาจจะต้องมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนนิดนึงแต่ว่าถามว่ามาดีมากๆช่วงนี้กำลังดี
นะครับ มาเข้าเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องการงานนะครับ
การงานครับสนับสนุนโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้เป็นการเรียนออนไลน์การที่ต้อง work from home ก็ยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดไฟเปิดแอร์การใช้พลังงานนี่ก็ยังคงแบบมหาเศษเผ็ดมันนะครับการที่เราจะต้องไปเสียเงินจ่ายค่าไฟเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าค่า FT ในปีนี้ต้นปีนี้ก็คือจะประกาศที่จะขึ้นแต่ว่าก็ดูแล้วอาจจะยังสักพักหนึ่งแต่ว่าก็ไม่เขาเรียกว่าแนวโน้มช่วงนี้ถือว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ย3ปี5ปีคุ้มทุนเนี่ยแล้วแต่ระบบแล้ว warranty ไปอีก25ปียาวๆเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะครับหลังจาก3ปี5ปีคุ้มทุนแล้ว เงินที่จะต้องไปจ่ายค่าไฟก็เอามาบริหารจัดการชีวิตในส่วนอื่นๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามันคุ้มค่ามากๆก็สนใจ ยินดีให้คำปรึกษาทั่วประเทศนะครับ ติดต่อมาได้นะครับอาจารย์
ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธจรเข้าภพปุตตะไปเจอกับดาวเสาร์ดังนั้นคุณจะได้งานใหม่ๆแต่เป็นงานใหม่ที่สเกลใหญ่เพราะเป็นคู่สมพล
47
ไม่ใช่งานใหม่ที่ดูบันเทิงนะเท่าไหร่แต่ต้องเป็นงานใหม่ที่ต้องการความละเอียดประณีตสูงเพราะเป็นดาวเสาร์เป็นงานระยะยาว long term พอสมควรเกี่ยวข้องกับเป็น developer คุณอาจต้องไปพัฒนาสร้างอาคารโครงการใหม่ๆซึ่งช่วงนี้ก็สร้างยากเพราะสภาพเศรษฐกิจแต่คุณก็จะได้ไปสร้างและคุณจะได้ดีลที่มันแบบว่าหาช่องทางที่มันทำกำไรได้แม้สิ่งนั้นจะดูยากก็ตาม
ดีมากนะในเรื่องของราศีกันย์เพราะว่าการตั้งต้นจะบอกแล้วว่าเป็นราศีที่ตาที่สุดแห่งปีของช่องเรา
ดังนั้นเริ่มงานโครงการใหม่แล้วไม่ใช่แค่อสังหาอย่างเดียวอาจจะเป็นเกษตรกรรมก็ได้เพราะเป็นดาวเสาร์ใช่ไหมอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการเทรดแบบระยะยาวไม่ใช่ว่ารีบเข้ารีบออกไม่ใช่เงินต้องเย็นเย็นเย็นเป็นน้ำแข็งอะไรช่วงนี้ถ้าจะเทรดนะเพราะช่วงนี้งานใหม่ก็จริงแต่ใหม่แบบพอลงเล่นกับเรื่องนี้แล้วต้องยาวอ่ะนึกออกไหม
ใช่ เรียกว่า มีโอกาสเป็นความต่างประเทศได้เหมือนกันนะเพราะดาวเสาร์นี่ก็ยุโรปอเมริกานะอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็
ครับต่อไปเรื่องเงินนะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับ3694956นะครับแถมตัวเชื่อมเบอร์คือ23ด้วยเห็นไหม092แล้วก็3ดังนั้นสวยทุกหลักเขาเรียกว่ามงคล10หลักคุณจะได้เบอร์มงคล10หลักนี้ทันทีนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะ369ก็เป็นไงเสน่ห์ด้วยแล้วก็เรื่องของการมูการทำทัวร์การทำบุญไหว้พระเก้าวัดหรือทำบุญไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆตามแลนด์มาร์คต่างๆ
ต่อไป อืม
คือใช้เบอร์นี้แล้วคุณจะได้ไปแบบง่ายๆจะมีคนออกเงินให้ไปหรือคุณจะมีเงินไปด้วยตัวเองก็ได้
อืม อ่า อืม
949คืองานออนไลน์95คือทำบุญได้ผลทันที56ก็คือคู่ทรัพย์คู่โชคโดดเด่นทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมถ้าเอา23ข้างหน้ามาคิดด้วยก็เสน่ห์น้ำมันพรายแต่พูดง่ายใช้เบอร์นี้มีเสน่ห์จัดเต็มออนไลน์ดีค้าขายเฮงปังใช้ชีวิตเหมือนคนเกษียณแล้วแม้จะอายุแค่20กว่าก็ตาม
อืม อืม อืมอืม ใจติดต่อมาได้ครับที่ inbox เราวัดพยากรณ์นะครับเรื่องการเงินถือว่า
โอ้เรื่องการเงินคือโดดเด่นเฮงปังเปี้ยงป้างที่สุดของราศีกันในเดือนนี้เลยเพราะดาวการเงินมหาศาลมากในภพพันธุได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินจากการขายบ้านขายที่ขายคอนโดขายรถขายออฟฟิศขายตึกโคตรพ่อโคตรแม่เงินมรดกคือเละเดือนนี้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
ดีมาก อืม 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 อืม
พูดง่ายๆวางแผนผานแล้วกันเดือนนี้เพราะว่ารายได้มันเยอะเดี๋ยวมึนไง
เออเป็นมหาจักรไงใช่ไหม
บางคนรายรับเยอะไม่เคยชินไง
เออเป็นศุกร์เป็นมหาจักรในเรื่องเป็นศุกร์เป็นดาวศุกร์เป็นเรื่องดาวการเงินนะแล้วก็เป็นดาวในภพสุภะอีกต่างหากนะโอ้โหเป็นเรื่องที่ฟินสุดๆนะเรื่องเงินเนี่ยไม่
วาง เรื่องเงินปีนี้ฟินมากแต่พอได้เงินแล้วก็อาจจะมีเอาไปใช้หนี้ใช้สินเก่าบ้างเพราะว่ามันมีพันธุเป็นอริก็อาจจะเอาเงินน่ะไปเคลียร์เรื่องอริ
อ่า มัน มีความทุกข์เป็นอะไร
เก่าๆให้มันสุภาพไปว่าอะไรให้มันราบรื่นและคลี่คลายหมดไป
หนี้สินที่เคยทำมาเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะหมดภายในช่วงนี้เลยนะ
ช่วงนี้โอเค ช่วงเคลียร์หนี้ที่ดีจริงๆสำหรับเรื่องความรักครับ
เรื่องความรักครับสนับสนุนรายการโดยน้ำยาบ้วนปากเคอร์เมดนะครับตรงนี้โอไมครอนก็ยังอยู่นะการที่เราออกไปติดต่อผู้คนออกไปข้างนอกเนี่ยก็มีโอกาสรับเชื้อมาตอนไหนก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กู้คอบ้วนปาก 2-3 ครั้งต่อวันนี่เป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับการที่รับเชื้อมาโดยที่ไม่รู้แต่ว่าเราก็สามารถกำจัดมันออกไปก่อนโดยที่มันไม่สะสมอยู่ในลำคอเรานะครับมันก็ช่วยให้ลดความรุนแรงไปได้เลยนะการติดเชื้อก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับสนใจนะครับ199 บาทรวมส่งทั่วประเทศนะครับ
ความรักของกันเดือนนี้ไม่ค่อยเน้นเพราะว่าเงินเยอะเน้นเอาเงินไปซื้อกินมาแต่เหมือนว่าหัวสมองมันไม่ค่อยไม่ได้ไปสนใจเรื่องนั้นเท่าไหร่
คือ ด้วยปัตตนิเป็นอริใช่ไหมอยู่ในเรือนอริอยู่พักหนึ่งแล้ว
ตอนนี้มันยังเป็นอลิอยู่
เรา
วินาศก็ไปลงอลิอีกมันเหมือนมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกปกติก็ขุ่นเคืองกับคู่อยู่แล้วเดือนนี้มันยังมีเรื่องร้อนมาให้โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆปรับนะค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆปรับสภาพจิตนิดนึงนะเพราะว่าคุณต้องเตรียมรับของการเปลี่ยนแปลงที่มันจะยิ่งใหญ่อลังการในช่วงเมษายนนี้นะอันนี้ก็
ค่อยๆปรับ ช่วงเมษายนนะก็คือช่วงนั้นก็ช่วงนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องเตรียมขันหมากแล้วอ่ะนึกออกปะ
ได้นี่
คือ เงินค่าสินสอดต้องพร้อมนะเพราะเมษานี่ตกล่องป่องชิ้นนี่สูงมากดังนั้นเดือนนี้เงินจากโคตรพ่อโคตรแม่หรือบ้านที่ดินที่ได้มาก้อนใหญ่เนี่ยอย่าไปผลาญเยอะเก็บไว้ขอสู่ขอบ้างค่าสินสอดเนี่ยก็ต้องเตรียมเหมือนกันนะแต่เขาหวังว่าเขาคงไม่เก็บภาษีค่าสินสอดนะครับ
ศาสตร์มาก ใช้ชีวิตกันให้ดีนะครับเพราะว่าราศีกันเนี่ยถือว่ามันตั้งหลักมาดีนะแล้วก็มีโอกาสที่มีคู่สูงด้วยนะเป็นคู่ทางธุรกิจหรือว่าจะคู่ทางการที่จะร่วมหัวลงโลงเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากๆนะในการตั้งหลักปักฐานต่างๆ
แต่สำหรับคนโสดสนิทนะครับเดือนนี้มีสิทธิ์เจอรักครั้งใหม่เหมือนกันเพราะดาวประจำตัวไปเข้าภพปุตตะดาวพุธหลังจาก10 กุมภาพันธ์แล้วมันเป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีไงไปเข้าภพปุตตะ ก็ได้ว่ามีเกณฑ์เจอรักครั้งใหม่สูงสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์สละโสดเหมือนกันแต่มีข้อแม้ว่ารักครั้งใหม่มันเป็นดาวเสาร์ดังนั้นมีเป็นไปได้2อย่างคือหน้าไม่แก่ก็มีปัญหาทางใจดังนั้นถ้าอยากได้คนหน้าตาเด็กคนนั้นต้องมีภาระวิตกกังวลเครียดนิดหนึ่งถ้าคนนั้นอารมณ์ดีมองโลกในแง่บวกมีความเป็นไปได้ว่าหน้าตาจะแก่กว่าคุณ
เรียกว่าวุฒิภาวะอาจจะเป็นวุฒิภาวะไม่ใช่วัยที่มันบอกภาวะอันนี้ก็ต้อง balance ดีๆนิดนึง
โอเคนะครับ ช่วงนี้เป็นไปได้ว่าคุณจะเจอคนหน้าเด็กเพราะว่าช่วงนี้โรคซึมเศร้าค่อนข้างแพร่หลายดังนั้นถ้าเขามีโรคซึมเศร้าหรือเขามีความเครียดเนี่ยพลังของดาวเสาร์เนี่ยมันจะไปลงที่
มันจะชัดเจน
ความเครียดข้างในแทนก็แปลว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าต้องหน้าแก่เหมือนดาวเสาร์แล้วเพราะตามตำราชอบว่าว่าดาวเสาร์คือหน้าตาแก่
แต่จริงๆแล้วคือ
อายุมากกว่าคุณ 10 ปีอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกแหละความ
แต่ถ้าคุณไม่อยากได้คนที่อายุมากกว่า10 ปีคุณอยากได้คนรุ่นเดียวกันคุณก็จะต้องเจอคนที่เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสภาวะซึมเศร้าซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่แล้วถ้า บริหารจัดการดีๆแต่มันจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ถ้าคุณไปใช้คำพูดที่ไม่ถูกจุดและไปกระตุ้นให้เขาอาการกำเริบมันหนักได้เหมือนกันดังนั้นต้องระมัดระวังประคับประคองนิดหนึ่งเพราะ
อันนี้ก็คือช่วงนี้มันอาจจะเกิดกับหลายๆคนได้นะแล้วก็อาจจะพบเจอกับหลายๆคนที่เกิดภาวะเช่นนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าต้องพยายามให้กำลังใจกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ
ต้องให้กำลังใจกัน ต้องใช้คำพูดที่ไม่ใช่ไปเน้นคำพูดแบบไลฟ์โค้ชขายตรงเกินไปนึกบอกว่าปลุกพลังสู้ชีวิตมันไม่ใช่
อ่า อ่า นะ
คือคุณต้องใช้คำพูดที่มันเป็นสุนทรียภาพแบบเน้นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานิดนึงไม่ได้ว่าจะปลุกพลังอย่างจะปลุกอะไรทั้งวัน
อ่า อืม อืม เป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับใครนะวิธีการพูดที่มันลื่นหูหรือวิธีการพูดที่มันให้กำลังใจมันดีกว่าวิธีการพูดที่มันทำร้ายจิตใจกันอยู่แล้วนะ
และที่สำคัญห้ามไปพูดว่าเรื่องหรือปัญหาของเขาเป็นเรื่องเล็กเด็ดขาดอันนี้ห้ามเลยบางคนชอบด้อยค่าปัญหาคนอารมณ์เหมือนปัญหาเขาเป็นเรื่องเล็กถ้าเขามีปัญหาความรักก็บอกว่ารักมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องเงินสำคัญกว่ารักมันเป็นเรื่องกินไม่ได้อย่างเงี้ยไปต้องไปด้อยค่าทุกเรื่องสำคัญหมดสำหรับเขา
นี่เป็นเรื่อง นะ ให้กำลังใจกันนะให้กำลังใจกันนะเพราะว่า47ยังไงเป็นคู่สมพลที่มันก็การที่มาเจออะไรใหม่ๆมันก็ดูปุบปับฉับพลันและจริงจังนะชัดเจนนิดหนึ่งโอเค
ครับผม
ก็ถือว่าราศีกันตั้งต้นในช่วงปีนี้ก็น่าจะมาดีและอุปสรรคต่างๆก็ให้เคลียร์ไปนะครับก็หวังว่าทำให้ราศีกันเนี่ยจากที่เคยมีปัญหามากมายมาหลายๆปีเห็นหลายๆคนเนี่ยพูดมานะครับปีนี้เป็นปีของท่านละแต่ว่าก็คือตั้งสตินิดนึงที่มองอยู่ที่จัดการอยู่ที่คอยที่จะวิตกกังวลอะไรเงี้ยบางทีตัดทิ้งไปบ้างแล้วก็สร้างพลังจิตพลังใจให้มันเตรียมพร้อมกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับก็ขอให้โชคดีครับพบกับใหม่เราสองคนในเดือนมีนาคมนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
นี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ